ต่อเนื่องจากคลิป part ที่แล้วที่มีความยาวหนึ่งชั่วโมง ใช่ ความเร็วคลิปที่แล้วก็คือ เดี๋ยวจะมาจูนความจำผมได้สู้กับลูกน้องของยิม เอ่อ ยิมสายฟ้าทั้งสองคนและจัดการตัวบอสได้สำเร็จ และก็ชนะมาได้อย่างง่ายดายละมั้ง โอเค ไปกันต่อเลย ว้าวเกือบเล่นสักเกือบตายเลยฮ่านี่ มาหาเราด้วยเฮ้ยอยู่ข้างๆกูตอนนั้นวะชนะมาแล้วเว้ย ว้าวนี่เก่งมากเลยเฮียนี่หันตูดมาไหมอ่ะ แกมก้นนั้นอ่ะ ฉันอยากเอามีดกรีดมันอ่ะ เอาเนื้อออกมา เอาไปย่างอ่ะ เออได้ไหมหันตูดมาหน่อยดิเตรียมมีดพร้อมแล้วเนี่ย ได้ไหมได้ไหมได้ไหมอ่ะ ได้ไหมอ่ะ ฉันจะทำไปเป็นอาหารสำหรับโปเกมอนอ่ะไอ้เหี้ยมาตูดกูไปทำอาหารสำหรับโปเกมอนได้ไหมอ่ะโอ้องแต่กูไปสู้ยิ้มก่อน ก่อนที่มันจะออกมา เฮ้ย เดี๋ยว อาร์ ซี ดี คืออะไร Battle เหรอ แล้ว อันนี้คืออะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อ๋อ เพิ่ม rate เหรอ อันนี้เพิ่มตังค์อันนี้เพิ่มอะไรไม่รู้ อันนี้เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี อันนี้อะไรอ่ะ เพิ่ม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เพิ่มอะไรนะ อ่า เปอร์เซ็นต์ในการเจอพวกเทพในตำนาน อันนี้เพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการเจอ shiny นะ สีเหลืองเนี่ย แล้วก็อันนี้อะไรไม่รู้ รีสแต็กเหรอ ไม่รู้คืออะไรเหมือนกันนะไอ้สีชมพูอันแรกอะไม่ ถ้าผมเติม Robux นะ ถือว่าเป็นอะไรที่ถูกมากนะทุกคนนะ เนี่ยสิบสิบห้าสามสิบสี่สิบห้าคือว่าถูกนะ แต่ไม่มีปัญญาครับ ไม่มีปัญญาซื้อครับ ผมจะมาอัดเกมนี้เนี่ย ตอนสี่โมงเย็นห้าโมงเย็น ถ้าใครเล่นนะครับ นี่ครับ search ชื่อผมไม่ได้เลย แต่ผมไม่บอกชื่อหรอกมีชื่อผมในรายชื่อนี้ไหมไม่มี คุณก็ไปหาดูคลิปเอาแล้วกันว่า คลิปไหนบ้าง ที่มีชื่อผมไปหาดูเอาเองครับ เพราะว่ามันมีอยู่ผมจำได้ มันจะมีแฮปพีทมั้ง มันจะมีชื่อผมอยู่ อยู่บนหัวตัวละครเลยแฮปพีทอะเฮ้ยพีโปเกมอนให้ผมหน่อย ว้าวโปเกมอนตัวใหม่เหรอคะเนี่ย โคตรเท่เลยเปล่าครับวิวัฒนาการว้าวเฮ้ยว่าทำได้ค่ะอ๋อทำไมพูดอย่างนี้อ่ะนี่ฮะ มีเมนูใหม่ทุยเออ ก็เมนูใหม่ก็ถูกแล้วด้วยว่ะแต่ก็สุ่มไม่นี่ไม่ได้อยู่ดี แต่ละตัว โอ้โห แต่ละตัว เอ้ยเดี๋ยว เฮ้ย มีทางไปต่อนี่ว่า วิสดอเรามีดักเกอร์เรทเรามีอะไรต่างๆนานามากมาย คุยกับคุณลุง เขาเดินทะลุต้นไม้ได้ไง เขา เขาเดินทะลุต้นไม้ได้ไงอ่ะ มีได้เราได้ เอช เอ็ม มาด้วยแล้วได้เป็นท่านะ เอช เอ็ม อ่ะ เอช เอ็ม จะเป็นพวกท่านะครับมาดูกันว่าท่าอะไร เดี๋ยวเราผิดอัน แบ็คอ่ะ เนี่ย เอช เอ็ม ที เอ็ม ช้างบีม เฮ้ยเราใส่ให้กับปิกาจูเลยนะ yeah จะเอาท่าไหนออกเอาท่าเทวิปออกแล้วกันนะช้างบีม yeah คัดนี่ จะเอาท่าไหนดีอ่ะ มันเป็นท่า damage ไหมคัดอ่ะ ท่าตัด เอาท่าไหนออกดี ท่านี้ออกแล้วกันนะ เย้ ท่าดา คัดแล้วก็เรียนเรียนไปเถอะ นู่นเราทำยังไงกับต้นไม้นี่ เราเดินยังไง อ๋อโอ้เออจริงๆแล้วเราต้องเรียนท่าคัด เอาเอาเอาอุ้ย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  กระเด้งเลย เราต้องเรียนท่าคัดเพื่ออะไรเพื่อเอามาตัดต้นไม้นี้อ๋อ ลุงแล้วลุงไม่ตัดเองอ่ะ อ๋อคือจากตอนแรกที่เราจะเรียนขำๆนะมันใช้จริงไง ตุ้ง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 ตัวที่ออกมาสกังตดเหม็น <laughs> อยากให้มันเปลี่ยนร่างเป็นลิซาดอนแล้วอ่ะ ดับเบิลเลด ลองลองใช้ดู โอ้ โอ้ยนี่ก็ท่าไม่มี damage นะเนี่ย ใช่ย่อยแล้วเดี๋ยวดับเบิลเลดสกังอีกแล้วอะไรเนี่ยสกังอีกแล้วสกังหรือบีเวอร์สสกังแหละ แล้วก็เลทไปอีกรอบโอ้แต่มันใช้ได้แค่สิบรอบอะดิ แล้วก็เลทดอกเดียวตายเลย นี่มันโหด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 ท่านี้เก็บไว้ใช้กับพวกบอสพวกเบอร์หรือว่าพวกหัวหน้ายิม จะดีกว่านะครับเราอยากใช้พร่ำเพรื่อเนาะไม่รีบมึงตามมาทุกป่าเลยตั้งแต่ป่าก่อนหน้านี้แล้ว ป่าอะไรนะ ป่าแห่งสายฟ้าหรือป่าแห่งอะไรอ่ะ มี Quick Ball อยู่เดี๋ยวเราค่อยใช้เราไม่ใช้ตอนนี้ น้าก็เลยเนี่ยเก็บไว้ก่อน Ember ไปตุ้มกันสู้ฉันไม่ได้แล้วล่ะเมลีฟเนาะเนาะ Ember ก็ one shot one kill เหมือนกัน Ember ก็ one shot one kill เหมือนกันแหม มีเพื่อนละโอ้โหเพิ่งเข้าพุ่มมา เมลีฟอีกแล้ว เอ๊ เมื่อกี้เป็นตัวผู้อันนี้ก็ตัวผู้ซีรีส์วายแล้วอ่ะ ใช่ครับเออแต่ขอโทษทีฉันก็ดูอยู่แต่ว่าขอโทษทีนะ เฮ้ย พลังแห่งซีรีส์วายนี่หว่าไม่ใช่ ฉันไม่อยากฆ่านายอ่ะเพราะฉันก็ดูซีรีส์วายเหมือนกันลาก่อนอ้าวกูอยากตะ เมื่อกี้เขาพูดอะไรทุกคนไม่รู้อ่ะ จำไม่ได้ยินนะครับ เขาพูดอะไรไม่รู้ กูอยากตะอะไรกูอยากอะไรสักอย่างเลย สงสัยให้ผมได้มั้ง Me too I just run for อะไร ศูนย์สองสี่ศูนย์สามหนึ่งเอ้ยสามห้าหนึ่งศูนย์สามจุดห้าหกอะไรอะวิ่งเหรอวิ่งอะไร running เฮ้ออะไรเนี่ยเฮ้อ เฮ้ย เราได้ท่าใหม่ ของตัวเรา Not again อ้าว อ้าว มันตายแล้ว มาโอ้โหคนที่อุตส่าห์สอนท่าวิ่งให้กับเราเขาเป็นผู้มีพระคุณเราแต่เขาตายแล้ว ตัวอะไรอะ ไม่เห็นอะไม่เห็นหน้าล่องหนอยู่เหรอ ใช้เป็น Ember แล้วกัน Ember ใช้ได้เยอะ เออตัวอะไรก็ไม่รู้ลีลอ ตัวอะไร ตัวอะไรทุกคนใครรู้มั่งใครรู้มั่งบอกหน่อยคอมเมนต์ทีคอมเมนต์คอมเมนต์ต่อ นะ พรุ่งนี้แป๊บเดียวเจอ ฮิปโป เฮ้ย ร่างสุดท้ายมันน่าจะเก่ง หรืออันนี้คือร่างสุดท้าย ฮิปโปผมจำได้มันมีร่างอื่นนะ ลองแล้วกันเบ็ด แล้วกันเบ็ดเนี่ยน่าจะเบากว่า เออ เค ไม่จับอ่ะ มัว ฮิปโปบอกเอ้ากูนึกว่าจะได้อยู่ในทีมอุตส่าห์ไม่ตี ลาก่อนนะ ไอ้เต้า เอือ เพราะว่าตอนนี้ผมอยากเร่งรีบเลยนะครับเร่งรีบรีบเร่งเลยให้ ชาเมลอนของผมเนี่ยหรือว่าลิซาโดเนี่ยวิวัฒนาการเป็นลิซาดอนให้ไวที่สุด ผมอยากเห็นลิซาโดหูยไอไอตัวนี้ มันไม่ใช่ร่างนี้มันมีโอกาสจะเจอร่างอื่นไหม ถ้ามีโอกาสจะได้ไม่จับ ผมคิดว่ามีแหละ อืมตาชั่วเลยนี่ เฮ้ย แม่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  เอเบิลป้องไปฟอบมึงตาย speed up เหรอ ถ้า buff หรือถ้า nerf ของ skill แต่ละตัวเนี่ยต่างๆ เช่น buff damage buff speed ลด speed ลด damage อ่ะถือว่าเป็นท่าที่มีประโยชน์แต่คนส่วนใหญ่ จะใช้ท่าตีนะคนผู้เล่นใหม่ส่วนใหญ่ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นแต่ว่า ผมอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยจุมาดัมมี่เอ้ยไม่ แต่ผม ไม่ทำงั้นเข้าใจปะ ผมไม่ทำอย่างนั้นหรอกนะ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 ไม่มีวันหรอกนะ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  เออ <laughs> อะไรเพลงอะไรกูเนี่ย คือว่า ประเด็นมันอยู่ตรงที่ ผมเคยเห็นคน เล่นน่ะ คนเล่นใน YouTube ที่แบบเขาใช้ลด defense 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 ไปเรื่อยๆจนตัวเขาใกล้ตาย คือเขาอะ speed เยอะกว่าเขาใช้ลด defense ไปเรื่อยๆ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 อะจนเขาเกือบตายแล้วเขาก็ใช้ท่าที่แรงที่สุด one hit เอ้ย one hit ตายเลย แบบโห มันมีประโยชน์ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยถ้าลด defense เพิ่ม attack อะไรอย่างเงี้ย คือแบบ ผมก็เพิ่งรู้ตอนนั้นแหละ แต่ตอนนี้คือผมเอาท่าพวกนั้นออกไปหมดแล้ว ในคลิปนี้อาจจะสั้นกว่าคลิปที่แล้วนะ